คุณครับ ไอช่อนใหญ่ คิดว่าไอโด เห็นช่อนกัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยเลย มีขึ้นน้ำอยู่หลายตัวครับ ตื้อเอาจนได้ สักครู่นะครับ แป๊บนะครับ ช่อนใหญ่ครับ เห็นจิบน้ำคิดว่าชะโดครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเห็นช่อนกัดหรือเปล่า ซัดสายแก้คันนะครับ ช่วงนี้ผมชอบใช้มากเลย กัดตายดีเหลือเกิน เนี่ยครับ ช่อน ไซส์สวยเลย ช่อนใหญ่ครับ หมายก็ เนี่ยครับ สวยมากน้ำดีครับโอเค สายแก้คันนะครับ นี่ครับมีพกติดกระเป๋าไว้นะครับ อ้วนอ้วนเลยตัวนี้อ้วนมากอ่ะ โอ้ นี่ครับ โอเคครับสายแก้คันนะครับ สุดยอดมากครับ